สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มาพบกับ พี่สิงโต กับพี่ช้าง อันนี้ Lion Elephant เจ้าช้างตัวใหญ่นะคะ มาดูกัน มาฟังเสียงร้องของพี่สิงห์กัน พี่สิงห์ทำหน้าตาแบบเหนื่อยมากเลย ดูสิ เราจะวิ่งไปด้วยกันนะคะ อ่ะ ไปกัน โอ้พี่สิงห์ไปแล้ว ฟังพี่สิงโตร้อง พี่สิงโตร้องเหมือนเสียงอะไรเอ่ย พี่สิงโตร้องเหมือนเสียงอะไรเอ่ย ดูดี ไปแล้วพี่สิงโต อ่ะ ทีนี้พี่สิงโตพักก่อน พี่สิงโตพักก่อนแล้วมาดูว่าพี่ช้างของเราจะร้องเป็นยังไง ดูพี่ช้างตัวใหญ่มากเลย ดูพุงพี่ช้างด้วย ดูหู ดูพี่ช้าง พี่ช้างของเรา โอ้ยช้างหงายท้องแล้ว อ้าวลุกไม่ได้ ลุกไม่ได้ โอ้โหเสียงช้างกับสิงโตเหมือนกันเลย อ้าวแล้วจะชนเขาทำไมเรา จะชนเขาทำไม โอ้พี่ช้าง พี่ช้างเดินเร็วมากเลย ดูดิ เสียงช้าง พี่ช้างเสียงร้องเหมือนอะไรเอ่ยน้องๆ อาจจะชนแล้ว ไปแล้วพี่ช้างกับพี่สิงโตอ่ะ ไปกันเลย เอ้าแล้วไปชนเขา ไปเลย โอ้ พักก่อน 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 อ่ะ อุ๊ย พักกันก่อนนะ เดี๋ยวไปวิ่งเล่นสนามหญ้ากันใหม่ในคลิปหน้า ติดตามกันว่าพี่สิงโตกับพี่ช้างจะไปกินหญ้าที่ไหน สิงโตเขากินอะไรคะน้องๆ เขากินเนื้อใช่ไหม ลองดูนะว่าเขาจะไปกินเนื้อที่ไหน ส่วนพี่ช้างเขากินอะไร กินอ้อยหรือเปล่า ติดตามในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ไปเร็ว ดูตาดูเหนื่อยมากเลย บ๊ายบาย